สวัสดีครับ กลับมาพบกับ agate Optical สำหรับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ Lens Progressive และหลายคนจะเคยได้ยินผมเอาเป็นกลุ่มของผู้บริโภคก่อนแล้วกันนะ เรามักจะได้ยินคำว่าเออสายตาของพี่เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ ก็กลัวว่าตัว Progressive เริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้พี่ใส่ไม่ค่อยได้ หรือใส่ไม่น่าผ่านหรอก เขาก็เลยแนะนำให้เป็นตัวที่แพงนะ เราก็เลยเจอเลนส์ราคา Progressive เริ่มต้นหมื่นขึ้นสองสามหมื่นซึ่งแน่นอนแหละร้านแว่นชอบ ส่วนร้านแว่นเองเนี่ยเขาก็จะมีอีกมุมมองของเขาที่เขาก็เห็นว่าเฮ้ยค่าสายตามันเยอะขนาดนี้ เขาก็กลัวว่าจ่ายตัวเริ่มต้นมันก็ไม่รอดเหมือนกัน และเขาก็จะมีความเสี่ยงในการแก้ไข เขาก็เลยยอมขายหรือเสนอตัวแพงเพื่อให้มันปลอดภัยสำหรับเขาด้วย ซึ่งอันนี้แจ็คเข้าใจเรานะ อยากจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนั่นแหละว่า เอ๊ะ progressive กรณีของคนสายตาเยอะๆเนี่ยควรจะใช้ progressive เริ่มต้น หรือตัว Pro หรือรุ่นสูงๆดี เอ๊ะเรามีอะไรเกณฑ์อะไรมาวัด และเพราะอะไรนะ โดยที่ใครที่ยังไม่เคยฟัง เลนส์ชั้นเดียว freeform นะว่ามันลด error ยังไงเนี่ย ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับเลนส์ progressive นั่นแหละ ให้คุณไปดูคลิปที่ผมแปะเอาไว้ให้ตอนนี้ นะคลิกไปดูก่อนจะได้ฟังตรงนี้เข้าใจง่ายๆ หรือง่ายมากขึ้น เมื่อเราใส่แว่นตาเนาะมันก็จะมี error ที่เป็นค่าสายตานั่นแหละ แต่ว่ามันทำให้เราไม่ชัดขึ้นด้วยบริเวณขอบๆหรือรอบๆของ ภาพที่เราเห็น ซึ่งปริมาณของมันเนี่ยก็จะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาของคุณเนาะค่าสายตาเยอะ มันก็จะให้ error บริเวณรอบๆเยอะขึ้น นั่นคือคุณก็จะเจอภาพมัวข้างๆมากขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุให้ร้านแว่นแนะนำว่าเออพี่สายตาเยอะอะ พี่แนะนำเอ่อแนะนำว่าพี่ควรจะต้องใส่ เอ่อ progressive รุ่นที่มันแพงๆหน่อย ในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า progressive เนี่ย มัน ขัด แบบแม่พิมพ์ นะแต่ณปัจจุบันเนี้ย มันเป็น progressive ที่ขัดแบบ freeform แล้ว พอมันเป็น freeform มันก็เลยเจอปัญหาที่ error บริเวณข้างๆน้อย อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมแปะให้ก่อนเมื่อกี้เนี้ยนะ มันจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันจะเกี่ยวพันกันก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เพราะว่าผมจะพูดค่อนข้างจะ shortcut นิดหน่อย พอเป็นปัจจุบันเนี่ยมันเป็น progressive แบบขัด freeform ครับมันก็จะเป็นการกำหนดความลึกความกว้างความนูนความอะไรทั้งหมดเลย เพื่อให้มันลด error บริเวณนั้นได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเลนส์ชั้นเดียว freeform ก็ลด error ได้เยอะ คุณก็จะเหลือบข้างๆแล้วก็ชัด เท่าเท่ากับมองตรง progressive ก็ทำด้วย freeform เหมือนกัน มันก็ได้คุณสมบัติแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นที่เรากังวลว่าเออค่าสายตาลูกค้ามากเนี่ย เช่นสั้นแปดร้อย ศูนย์ศูนย์เอียงสักสองร้อยห้าสิบ หรืออาจจะบวกสักสามสี่ร้อยที่เป็นมองไกลนะครับ แล้วก็กังวลว่าเออเขาจะใส่ลำบาก ใช่นั่นคือยุคอดีตครับที่ขัดเป็นแม่พิมพ์ แต่ปัจจุบันนี่คือ freeform ครับ มันถูกแก้ที่ full back sight ให้ได้ฟอร์มสำหรับมองไกลที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอที่ผมแปะก่อนหน้านี้ การที่เราจะคุม error ของค่าสายตาเนี่ย ก็คุมโดยการใช้ หนึ่ง ฟอร์มนะสอง curve lens ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆนะสองข้อนี้ก่อนเลยเพื่อลด error ถ้ามันไม่ผ่าน สอง ข้อนี้ ทุกอย่างก็จะไม่ค่อยดี บวกกับ freeform ได้แล้วมันก็จะทำให้ error มันน้อยลงไง และเลนส์ progressive freeform มันก็คำนึงถึง curve สำหรับมองไกลเป็นหลักเนาะ ส่วน curve ของมองใกล้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันคุมไม่ได้เขาก็เลยเอาไปใส่ข้างหลัง addition ก็เลยอยู่ที่ด้านหลัง ทีนี้ addition เนี่ย จะเป็นตัวปัญหานั่นเองที่ทำให้ progressive คู่นั้นใส่สบายหรือใส่ลำบาก เวลาที่คุณบอกว่าค่าสายตาเขาเยอะเกินไปนะ หรือว่าโอ้โหค่าสายตามากแล้วไม่กล้าจ่ายนะตอนนี้เป็น freeform คุณไม่ต้องไปกังวลที่ค่าสายตามองไกลนะ ให้คุณไปดูที่ addition นะ addition ก็คืออะไร คือค่าสายตาอ่านหนังสือครับ ซึ่งมันจะผกผันกับอายุเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่อายุเป๊ะๆหรอก สำหรับใครที่อยากจะศึกษาว่า เอ๊ะเรามีวิธีการวัดค่าสายตาอ่านหนังสือยังไงบ้าง ก็ดูคลิปวิดีโอด้านล่างที่ผมแปะเนาะ ก็จะมีหลายวิธี ซึ่งวิธีที่ผมแนะนำก็คือ วิธีการวัดแบบ binocular cross cylinder เนาะ จะให้ผลดีที่สุด ผมว่าดีที่สุดแล้วที่ผมคิดได้นะ อ่ะ พอคุณดูคลิปนี้แล้วเรารู้วิธีปุ๊บคุณก็มาหา addition ซึ่ง add เนี่ยผมไม่อยากให้คุณไปอ้างอิงโดย เออ คนนี้อายุ ห้าสิบ ใส่ add บวก สองร้อย เออ คนนี้อายุ สี่สิบห้า ใส่ add บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมไม่อยากให้คุณไปคิดแบบนั้นนะ ให้คุณหาค่าสายตาอ่านหนังสือโดยกระบวนการนะ อย่าใช้หลักสถิติ เพราะว่ามันไม่เสมอไปครับ ในกรณีของบางคนที่อายุ ห้าสิบ อาจจะ add แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็มีนะ ผมก็เจอมาแล้ว เพราะฉะนั้น progressive ตัวเริ่มต้นเวลาที่คุณไม่กล้าจ่ายให้กรณีคนของลูกค้าที่ค่าสายตามองไกลมันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย ก็ไม่ต้องไปกังวลนะ ให้คุณดูที่ addition ในกรณีของ basic เนี่ย add ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณจ่าย basic ไปเถอะ สายตามองไกลคุณไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนักก็ได้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะ corrective หรือเน้นแก้ที่มองไกลมากกว่ามองใกล้ก่อนอยู่แล้วเนาะ ในกรณีที่ add มันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย คุณก็เริ่มจ่ายเป็นรุ่นที่มันสูงขึ้นเนาะ เพราะว่าปัญหาใหญ่ๆของมันเลยก็คือ addition ยิ่ง add เยอะมันก็ยิ่ง error บริเวณข้างๆแล้วขึ้นมาขวางเยอะ เพราะว่ามันจัดการที่ curve ดูใกล้ไม่ได้อะฮะ ผมอธิบายอย่างนี้นะ โค้งสำหรับมองไกลกับโค้งสำหรับมองใกล้เนี่ยมันคนละสายตากัน เพราะฉะนั้นโค้งจะต้องไม่เหมือนกันถูกไหม แต่เวลาเราทำ full back sight โค้งหน้าเลนเนี่ยมันได้แค่โค้งเดียว แต่ข้างหลังเนี่ยคุณจัดได้เต็มที่ เขาก็เลยต้องเลือกโค้งสำหรับมองไกลซะส่วนส่วนใหญ่ผมเท่าที่ผมรู้นะ เขาจะเลือกโค้งที่เหมาะสมสำหรับมองไกลมากกว่ามองใกล้ ทำให้ปัญหาของ addition ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันก็มี error ขึ้นมาขวางเนี่ยมันก็จะมี มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะกังวลว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะค่าสายตาเขาเยอะเนี่ยให้คุณกังวลที่ตรง add นะในยุคปัจจุบันนี้ผมแนะนำว่ากังวลที่ add กรณีที่ add เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปผมก็แนะนำให้คุณจ่ายตัวที่แพงขึ้นนะเพื่อให้มันปรับตัวได้ง่ายขึ้น อ่าถ้าสมมติเขา add ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วฉันอยากจะขายตัวรุ่นที่แพงขึ้นคุณก็จะใส่สบายขึ้นไงไม่มีปัญหาและ กรณีของคนที่ add เกินสองร้อยถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ จ่ายเป็นขัดสองด้าน เนาะของ agate ก็จะมีตัว Chamber ที่เป็นของอเมริกานะมันควบคู่กับของสเปนเข้าด้วยกัน ตัว Chamber เนี่ยมันต่างกับรุ่นก่อนรุ่นทั้งหมดก่อนหน้านี้ยังไงก็ เรารู้แล้วว่าโค้งข้างหน้าที่เป็นสายตามองไกลกับโค้งที่เป็นอ่านหนังสือเนี่ยมันจะต้องเป็นคนละโค้งแต่การขัดด้านเดียวของมันเนี่ยคุณได้เลือกแค่ว่าจะเอาโค้งมองไกลหรือมองใกล้ล่ะ อ่ะเขาเลือกโค้งมองไกลแล้วใช่ไหมมันก็จะเหลือโค้งมองใกล้ที่เราจัดการมาได้ Chamber ก็คือการขัดสองด้านครับมันจะทำให้ข้างล่างครึ่งล่างของมันเนี่ยเป็นโค้งที่เหมาะสำหรับค่าสายตาอ่านหนังสือ ไม่งงนะมันเลยทำให้ error ที่เกิดขึ้นบนเลน และ addition มันก็เลยน้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลว่าเอเวลาคุณบอกว่าสายตาเยอะๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลคุณไปกังวลที่ตรง addition นั่นแหละนะถ้า addition มันมากๆคุณก็ต้องจ่ายตัวที่สูงๆขึ้นเรื่อยๆ อ่ะมาถึงตรงนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าเอ๊ฉันควรจะจ่ายตัวเริ่มต้น ตัวรุ่นที่มันพัฒนาขึ้นหรือตัวที่แพงสุดดีให้คุณดูที่ addition แต่ถ้าเขามีกำลังที่จะจ่ายตัวที่สูงๆไปเลยมันก็ใส่สบายกว่าแน่ๆอันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเถียง ทีนี้มาถึง หลักการจ่าย เรื่องของ addition เนี่ย ข้อควรระวังก็คือ ในกรณีของลูกค้าคนนั้นมีค่าสายตาบวกนะหรือค่าสายตายาวเนี่ยคุณจะต้องหาค่าสายตายาวให้มากที่สุด แล้วก็ชัดที่สุดนะไม่ใช่ว่าคุณใส่ล้นนะห้ามใส่ล้น แล้วก็ห้ามใส่ขาดในกรณีที่คุณใส่บวกขาดซึ่งเรามักจะเจอร้านแว่นที่ ใส่ค่าสายตามองไกลเป็นบวกขาดอยู่ มันก็จะไปโผล่ add เนาะเช่นเขาจะต้องมีค่าสายตามองไกลที่บวกสองร้อยแต่คุณไปใส่ให้เขาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ้ห้าสิบที่ขาดไปปุ๊บมันก็จะไปแปะที่ค่าสายตาอ่านหนังสืออยู่ดีแปลว่าคุณจะต้องจ่าย add ล้นกว่าปกติเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นค่าสายตายาว คุณควรจะเช็คดีๆให้มองไกลถูกต้องนะมองไกลต้องถูกต้องเลยเพราะว่าถ้ามันผิดส่วนใหญ่จะผิดในลักษณะของขาดเนาะมันจะไม่ค่อยเกินหรอก มันก็จะไปโผล่ที่ addition แต่ในกรณีที่เป็นสายตาสั้นคนสายตาสั้นเนี่ย เราจะเจอกลุ่มที่ใส่เกินไม่ค่อยเยอะเนาะส่วนใหญ่จะใส่ขาดเนาะ เราก็เลยมักจะเจอ add ที่อ่อนกว่าปกติ แต่เนื่องจากว่ามองไกลที่เป็นสายตาสั้น เรามักจะเจอใส่สายตาสั้นขาด พอมันขาดมองไกลก็ไม่ชัดไงพอไม่ชัดตั้งแต่มองตรงๆ แล้วคุณไปใส่ addition ไอ้มองข้างก็มันก็ไม่ชัดเหมือนกันอยู่ดีไงนั่นจึงเป็นเหตุให้กรณีของคนสายตาสั้นเนี่ยก็ต้องใส่ให้ถูกต้องเนาะเพื่อให้มองตรงๆชัด แล้วข้างๆจากที่มันชัดน้อยลง มันก็ยังคงชัดอยู่นะ มันก็ยังดีกว่า ครับมันก็ดีกว่าคุณมองตรงแล้วมันก็ไม่ชัด หรือเพราะว่าคุณใส่ค่าสายตาอ่อนเกินไปเนาะมันก็เลยมีปัญหา และก็ยังมีสายตาสั้นในกลุ่มที่ใส่เยอะเกินไปด้วย ส่วนค่าสายตาสั้นที่เราใส่ล้น มันก็เลยถูกหักออกด้วยค่าอ่านหนังสือที่ต้องเยอะเยอะกว่าเดิมด้วย เช่น ชั้นสายตาสั้น สองร้อย แต่คุณใส่ให้ชั้นล้นไป สองเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนที่ล้นไปอีก ยี่สิบห้า มันก็เลยต้องเอาไปโปะที่ค่าสายตาอ่านหนังสือด้วย คุณก็ต้องไปเพิ่ม add ให้มัน เพื่อที่จะไปหักล้าง มันเลยทำให้ใส่แล้วสบายน้อยลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมี สอง แบบนะ กลุ่มของคนสายตายาวให้ระวังคุณใส่ขาด ส่วนของคนสายตาสั้นเนี่ยก็ควรจะระวังทั้งใส่ขาดแล้วก็ใส่เกินด้วย เพราะว่า คนสายตาสั้นอะผมเจอใส่เกินพอสมควร แล้วก็มาอีกกรณีหนึ่งครับ กรณีของกลุ่มที่มีสายตาเอียงร่วมผสมเนาะ อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับ ค่า addition เหมือนกัน ในกรณีที่สมมุติว่าคุณมีเอียงอยู่ หนึ่งร้อย แล้วเขาไม่แก้ให้คุณเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการแก้แบบอ้อมๆ ก็คือจะได้ชัดแบบ ไม่สุดๆอ่ะ ถ้าเป็นคนสายตาสั้นอยู่ก็คือการใส่สั้นล้นเนาะมันก็จะถูกแก้ด้วย add อีกนั่นแหละนะ add ก็เลยต้องใส่เพิ่มขึ้น คุณก็ได้ add เพิ่มขึ้นเท่ากับว่าความสบายมันก็น้อยลงอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่ง ส่วนของคนค่าสายตายาวแล้วมีเอียงร่วม ก็มักจะเป็นในลักษณะของ เอ่อสายตายาวขาดกว่าปกติเนาะพอมันน้อยปกติคุณก็ต้องไปเพิ่มที่ add อีก สรุปง่ายๆรวมๆก็คือ Progressive เนี่ยณปัจจุบันมันเป็น free form แล้ว คุณไม่ต้องไปกังวลมาก ค่าสายตามองไกลที่มันเยอะอะไรแบบนี้ มันจะไปสร้างผลกระทบให้กับเขาใส่ยากขึ้น เพราะมันเป็น free form ครับ มันใช้ดีไซน์ซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันดีกว่าขัดธรรมดาค่อนข้างเยอะแล้ว นะมันลด error ได้เยอะแล้ว แต่มันก็ยังมีปัญหาที่ตรง addition หรือค่าสายตาอ่านหนังสือ ทีนี้คุณจะจ่ายเริ่มต้นให้เขา ก็ดูที่อายุเขาเป็นหลัก ถ้าอายุเขายังไม่ถึง ห้าสิบ ดีหรือ add เขาไม่ถึง เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ คุณก็จะจ่าย basic ก็ได้นะมันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้า add เขาเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้จ่าย Pro ไปมันจะดีกว่าเนาะเพราะลด error ได้มากขึ้น แต่ในกรณีที่ add มัน เกิน สองร้อย ไปอีกเป็น สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ยิ่ง add เยอะเท่าไหร่นะ คุณควรจะจ่ายตัวขัดสองด้าน เพื่อทำให้โค้ง ของเลนนั้นมันถูกต้องดีที่สุดทั้งไกลและก็ใกล้เนาะมันก็จะลด error ได้ปริมาณมาก เขาก็จะมองและใส่สบายและก็ชัดขึ้น นี่คือเหตุผลว่า ทำไม ในยุคปัจจุบันนี้คุณควรจะจ่ายเลนส์ progressive ตัวถูกตัวแพงเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรดี ก็ขอให้ดูที่ addition ครับ ส่วนของมองไกลมันถูก corrective ที่โค้งสำหรับมองไกลไว้ดีพอแล้วเนาะ ใช่การจ่ายตัวแพง อาจจะทำให้มัน error ข้างๆน้อยลงไปอีก แต่ผลลัพธ์มันได้น้อยสู้กับการแก้ที่ addition ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ